อันนี้วัดท่าไคร้นะครับ ข้างหลังก็มีการก่อสร้างครับ ยังไม่แล้วเสร็จ เดือนนี้ทั้งเดือนนะครับ สรงน้ำหลวงพ่อพระใหญ่ ใครแวะมาก็เที่ยวก็แวะมาได้นะครับ มาเที่ยววัดโพธารามหลวงพ่อพระใหญ่ครับ สรงน้ำนะครับ จนถึงสิ้นเดือนนะครับ นะครับ ความสวยงาม สวยงามมากครับ แวะมาเที่ยวกันนะครับ จังหวัดบึงกาฬ